บอกว่าให้กดเข้าไปตรงการตั้งค่าแล้วกดตรงการตั้งค่าเพิ่มเติม แล้วโทรศัพท์ข้อยคือบ่มีเมนูนี้ล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันใครที่ติดปัญหานะคะ โทรศัพท์คืออาจจะลูกหลานนำโทรศัพท์ไปเล่นนะคะ siri พูดทั้งวันนะคะ กดอะไรทัชสกรีนไม่ไปเลยนะคะ แตะลากอะไรไม่ไปเลยนะคะ หลายคนอาจจะตกใจนะคะ เราวันนี้นะคะส้มจะมาแบ่งปันวิธีแก้ไขนะคะ และมันก็มีหลายวิธีนะคะ ถ้าใครที่ใช้ iPhone นะคะ หรือโทรศัพท์ยี่ห้อต่างๆเนาะมันมีวิธีแก้ต่างกันนะคะ ระบบฟังก์ชันมันไม่เหมือนกันนะคะ ใครที่อาจจะไปดูตาม YouTube เนาะคืออาจจะรู้แหละว่ามันถ้าของตัวนี้มันติดตรงที่ตามหาที่ YouTube แล้วคือหาไม่เจอทำตามเขาก็หาคือปุ่มเมนูมันไม่เจอนะคะเออมันไม่เหมือนกันเนาะนะคะ ถ้าใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันนะคะ เพราะบางทีโทรศัพท์นะคะ มีหลายยี่ห้อเนาะปุ่มเมนูฟังก์ชันมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนกดเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ แล้วก็จะมีตรงที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ แต่อันนี้ไม่มีนะคะ อันนี้ไม่มีตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ แล้วอันนี้คือเราต้องกดตรงที่การเข้าถึงนะคะ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ไปแล้วมันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งคือเข้าไปแล้วหาไม่เจอตรงตัวช่วยพิเศษนะคะ เออ ก็งงคือมีปัญหาหนักมากนะคะ <laughs> ต้องตามหาตาม YouTube ดูจนเหนื่อยเลยนะคะ แล้วก็เจอนะคะ วันนี้เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะสำหรับใครที่เจอปัญหาเนาะรุ่นนี้นะคะ vivo นะคะ เออ ว่ามันแก้ปัญหายังไงนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันค่ะนะคะ แต่อันนี้แก้แล้วนะคะ อันนี้แก้แล้วมันทัชสกรีนไปแล้วนะคะ แต่ถ้าตอนที่มันติดปัญหานะคะ มันจะไม่ไปเนาะ เราต้องใช้สองนิ้วนะคะ มันเป็น
TalkBack สำหรับคนพิการค่ะ
ลากนะคะ ลากไปนะคะ โอเคค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันนะคะ ก็คือสำหรับตัวนี้นะคะ ให้เรากดนะคะ การตั้งค่านะคะ แต่ถ้าตอนที่มันยังไม่ยังไม่ถูกแก้ไขนะคะ เราต้องคลิกนะคะ จิ้มแล้วก็คลิกสองครั้งนะคะ จิ้มแล้วก็คลิกสองครั้งนะคะ แต่อันนี้คือแก้มาแล้วนะคะ เออเนาะนะคะ จิ้มนะคะ มาที่ตรงตั้งค่านะคะ แล้วก็เลื่อนนะคะ ถ้ายังไม่แก้ใช้สองนิ้วนะคะ ลากนะคะอันนี้เนาะนี่แหละคือบางบางรุ่นเขาจะมาตรงการตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ แต่อันนี้คือไม่มีนะคะ รุ่นนี้คือไม่มีการตั้งค่าเพิ่มเติม ไม่รู้จะเข้าตรงไหนนะคะเนาะใครที่มีรุ่นนี้เหมือนกันนะคะ เรามาเข้าตรงนี้นะคะ การเข้า
TalkBack สำหรับคนพิการค่ะ
ทางลัดนะคะและการเข้าถึงนะคะ เรามาเข้าตรงนี้นะคะ จิ้มเลยนะคะ คลิกสองครั้งนะคะ ถ้ายังยังยังไม่แก้นะคะ อย่างที่ทำบอกไปเลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วอีกบางรุ่นนะคะ จิ้มตรงนี้แล้วบางรุ่นนะคะ มันจะมาตรงตัวช่วยพิเศษอยู่ล่างสุดเลยเนาะแต่อันนี้ก็คือไม่มีเมนูนั้นนะคะ เออ เราต้องเข้าตรงนี้นะคะ เราต้องเข้าตรงการใช้งานนะคะ นี่เลยจิ้มเข้าไปนะคะ จิ้มแล้วก็คลิกสองครั้งเนาะถ้ายังไม่แก้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ตัวนี้แหละเจ้าปัญหานะคะ ที่ทำให้พูด siri พูดทั้งวัน อันนี้ปิดแล้วนะคะ นี่เลยเนาะจะเห็นว่าปิดแล้วนะคะ แต่ถ้าเปิดคือเราก็กดคลิกนะคะ มันก็จะเปิดแล้ว siri ก็จะพูดทั้งวันนะคะเอออันนี้คือปิดแล้วนะคะ โอเคนะคะ จะประมาณนี้นะคะ วิธีแก้นะคะ โอเค อันนี้แก้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์มากๆนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ